ก็เลยไม่ได้ไปเยี่ยมเลย
พี่ทองแดง ปีนี้ หลังจาก โควิด สิบเก้า ผ่านมาเนี่ย สภาพเศรษฐกิจโรงงานพี่ โรงกลึงพี่ ผมว่าพี่ยังมีงานทำอยู่เพราะงานพี่อะ ความคิดผมอะงานช่างอย่างพี่อะ มันต้องใช้มันเป็นช่างเฉพาะด้าน พี่พี่ไม่แย่หรอก แต่ว่าพ่อค้าแม่ขายตอนนี้ ระบบโรงงานที่เลิกหยุดกิจการเนี่ย โดย ในไทยเราหรือ กฎหมายระหว่างประเทศเราเนี่ย มัน ผมว่าบางส่วนเนี่ย ไม่เกื้อหนุนต่อนักลงทุน บางบางยี่ห้อบางบริษัทหันไปลงทุนที่ เวียดนามมากขึ้น จะได้ด้วยความรับผิดชอบด้วยอะไรก็แล้วแต่ด้วย คนเวียดนาม หรือไปลงทุนที่จีนมากขึ้นซึ่งเคยลงทุนที่เมืองไทยหลายบริษัทที่ผมรู้จักก็ ไปลงที่เวียดนามนะเยอะเลยนะ
ย้ายหมด
ใช่ไปมันทำให้ มันทำให้คนไทยเรา ตกงานเยอะ
ครับ
ตกงานเคยมีงานทำนะ เด็กเดี๋ยวนี้ไม่ทำนาทำไร่แล้วนะ
ครับ
ไปทำ อย่างพี่แดงก็มีธุรกิจโรงกลึงเป็นของตัวเองนะครับมีลูกน้องมีอะไรก็ ผมไม่ต้องถามหรอกว่าพี่แดง แย่ไหมไม่แย่ แต่พ่อค้าแม่ขายที่เคยขาย สภาพการเงินการคล่องตัวมันน้อย มันแย่ทุกหย่อมย่าตึกรามบ้านช่อง ให้ย้ายออกเซ้งกัน กลับบางคนก็กลับไปอยู่ กลับไปอยู่ท้องนาท้องไร่ก็ จริงๆแล้วการทำนาทำไร่อะมันไม่ได้ทำให้รวยพี่ แต่มันทำให้ซื้อเขาน้อยลง ซื้อเขาน้อยลงอย่างนี้มีปลาอยากกินปลาก็ลงปลา
มันตอนนี้ก็อยู่ที่คน เขาเรียกปฏิบัติตัวเลย
ใช่มีพื้นนาแค่ไร่สองไร่บางคนอยู่ได้นะขุดบ่อเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แทบไม่ต้องซื้อเลย
ครับ
ถ้ามีเป็น นะบางทีก็ ทำควบคู่กันไปด้วยนะ
ครับ
มันมันเป็นผลดีที่กฎหมายออก เออรัฐบาลออกกฎหมายที่ว่า ห้ามนายทุนซื้อที่ดินกักตุนไว้โดยไม่ทำอะไรนะเป็นผลดีกับคนที่จะกว้านซื้อที่ดินเก็บไว้นะ ต้องไปปลูกถ้าไม่ปลูกเสียภาษี หลักแสนหลักล้านนะนะ คนที่มีตังค์แล้วซื้อคือเอาเปรียบคนที่ไม่มีตังค์นะ จังหวะโอกาส อันนี้พูดถึงที่ดินแต่ว่าผมก็ไม่เห็นด้วยที่ ที่ให้คนต่างชาติมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินเพราะว่านะ
ครับ
ปัญหาเยอะตามมาลูกหลานไทยเราก็ เดี๋ยวนี้คนงานจากต่างชาติเขาก็ขยันเขาเขาอยู่บ้านเขาลำบากนะ
ครับ
อย่างคนบนดอยบนเขาเขามาเขาไม่เลือกงานทำทุกอย่างคนไทยเราเลือกงาน ขอเขาหนักเอา คนไทยหนักไม่เอาเบาก็ไม่สู้ อันนี้พูดถึงนะ อยู่ที่การเลี้ยงด้วยนะ
การอยู่ที่การเลี้ยงตั้งแต่ต้นกำเนิดมัน
ใช่
ต้นเขือต้น
ใช่ฝึกฝึกเขาอะนะฝึก
ต้นแบบต้นใหญ่ พอเดี๋ยวนี้ก็มันเป็นเขาเรียกอะไร ไอ้ ลูกบังเกิดเกล้าแล้วไม่ใช่พ่อบังเกิดเกล้าแม่บังเกิดเกล้า
ใช่ ใช่อยู่ว่าเราพาเขาลุยพาเขาทำอะไรนะเขาเห็นอะไร ก็เหมือนภาษีจีนรุ่นแรกบุกเบิกรุ่นที่สองก็เห็นพ่อลำบากบุกเบิกรุ่นที่สามพอเราเราเห็นพ่อลำบากมาแล้วตัวเองลำบากมาแล้วให้ลูกสบายกลับกลายเป็นว่า
คิดผิด
ลูกทำลายหมดซึ่งจีนก็สอนมามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะมีเยอะเลย
กลับกัน ครับ
ที่ลูกหลงทางไปเล่นยาเสพติดพ่อทำไว้ให้เยอะแยะ
รุ่นหลานรุ่นหลานมันจะ
บางคน
รุ่นหลานจะผลาญนะ รุ่นรุ่นรุ่นปู่รุ่นพ่อจะ
ใช่ไหม แต่นี้ก็ไม่ว่ามันอยู่ที่การสอนของนะ
ครับ
ก็วันนี้พี่ทองแดง ก็มาคุย มาคุยไม่มีอะไรครับพี่ทองแดงก็คบกันมานานตั้งแต่สนาม พี่เสน่ห์อบตบางเมืองเจอเจอพี่ครั้งแรกก็ ไปนั่งคุยแล้วประทับใจก็สิบกว่าปีก็ยังคบกันอยู่ นะ หนักหน้าที่การงานก็หนักแทบไม่มีเวลาพักครับ หาเงินตัวเป็นเกลียวหาเก็บไว้เยอะแยะ แต่แกก็ เริ่มซื้อรถซื้อรามาใช้ตอนบั้นปลายชีวิตแล้วตอนนี้ ห้าสิบกว่าแล้วนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรครับ ถ้าเรียกพี่แดงมาไม่มีอะไร ใช้พี่แดงตลอด ก็วันนี้ทางปูนหน้าบ้านนะครับพี่แดง พอเราตอกเสาเข็มไปอ่ะ ไอ้ช่วงที่ไม่ตอกที่เรา ลงเข็มเล็กอ่ะ ก็ประมาณสุด
ครับ
พอผมทำกันน้ำท่วมเม็ดเม็ดยี่สิบ
อือฮึ
ไอ้ช่วงที่ไม่ตอกเสาเข็มก็มีซุปแล้วผมก็มาต่อ
ครับ
พอดีผมมาต่อปูนเสร็จแล้วก็ มันจะทำให้มี ช่วงว่างระหว่างปูนที่ก่อกับตัวอาคารมันทีนี้มันก็จะกันลื่นผมจะเอาเลด
อือฮึ
เอาเลดหรืออะไรที่รถที่เป็นที่ไม่ลื่นไม่ลื่นอ่ะ มาวางทาบแล้วเจาะพุกใส่ยึดไว้ ถ้าเห็นปูนแตกปูนร้าวอ่ะบางทีมันก็ไม่สวย
ครับ
บางทีบางคนโบราณโบราณเขาก็ถือ
อือฮึ
ของแตกอยู่ในบ้านอะไรเนี้ยโบราณโบราณเขาถือแต่ผมไม่ถือหรอกผมเด็กวิทย์คณิต พี่แดงก็เป็นเพื่อนกันมาสายมอเตอร์คอร์สนะครับ ก็มีส่วนปลุกปั้นน้องชินโจคนหนึ่งนอกจากน้องเข้ม แล้วหลายๆคนทีมงานแพร่กษา นะพี่แดงก็ปลุกปั้นน้องอ่า อะไรคนหนึ่งนะที่เบอร์เก้าเก้าเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งนะ น้องอะไรนะ
เป่า
น้องอังเปาฮิปโป ตอนนี้ก็ น่าจะเลิกขับแล้วนะเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วนะ
เลิกแล้วโตเป็นหนุ่มหมดแล้ว
อ่าเพราะว่าได้ออกกำลังกายก็แค่ นะได้ขับรถเป็นได้ไปไหนเป็นที่ผ่านมาก็คือกำไรชีวิต ฝากคิดถึงเฮียเฮียนกด้วยนะ
ครับ
เฮียนกนี่ พี่พี่พี่ พี่อะไรที่แฟนไม่สบายเราก็ไม่ได้ไปเยี่ยมกันเนาะ
พี่มง
พี่หมองเป็นห่วงนะพี่นะติดงานอยู่ มาหาโอกาสไปเยี่ยมพี่หน่อย เข้าโรงพยาบาลสุขภาพแข็งแรงครับพี่ครับวันนี้นะ ปีตั้งแต่ปีใหม่มาเพิ่งเจอพี่ทองแดงนะ
ครับ
วันนั้นก็ไม่ได้ไปก็วันนี้ โทรเรียกพี่แดงมาใช้งานครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยว คลิปนี้ก็ถ่ายพี่แดงไว้หน่อยเพราะว่าไม่ได้ถ่าย มอเตอร์คอร์สก็ไม่ได้ไปขับเดี๋ยวสนามเพชรกษาทำยัง
ทำแล้วครับ
เดี๋ยวให้ชินโจไปออกกำลังกายครับคือมอเตอร์คอร์สเนี่ย เนี่ย M พี เอ็ม สองจุดห้า คือเป็นหน่วยวัดเส้นผ่าศูนย์กลางเป็น จริงๆเป็นหน่วยวัด เล็กมากเล็กกว่าเส้นผมซึ่งเข้าไปทำลายระบบระบบปอดนะครับวันนี้ผมก็พูดว่าบางคนก็บอก โพสค่า พี เอ็ม แต่ในมือก็ถือบุหรี่ไฟฟ้าถือบุหรี่อยู่ พวกนี้อันตรายใกล้ตัวไม่ได้ต่างอะไรกันเลยครับ
หนักกว่า
สารนิโคตินกับสารอื่นๆอีกเยอะครับเลิกได้เลิกครับ เหล้ายาที่ผมไปโพสต์นู่นนี่นั่นนะครับผมก็ไม่ใช่นักดื่มหรอกไปก็ แก้วสองแก้วแต่ว่าพอดีตอนนี้ผมเลิกทำกิจการ ร้านเอเรียสิบเจ็ดแล้วให้ทีมงานให้เจ้านายให้เพื่อนๆ มาช่วยทำต่อเป็นก็ตอนนี้ก็เป็นโรง สุโรงสุราสอปากน้ำไปนะครับจริงๆผมอะ จะสมัยก่อนเลยผมทำเป็นร้านทะเลเผาครับ แต่ก่อนเมื่อหลายปีก่อนคนเยอะมากเต็มร้านไม่มีที่นั่งแต่ว่าเนื่องจาก อ่าเป็นที่ชุมชนแล้วเสียงดังผมเปิดเพลงเปิดอะไรบ้างผมก็เลยไปทำกระจกเลยเปลี่ยนไปเรื่อยเป็นมาเป็นร้านอาหารเฉยครับตอนนี้ก็เจตนาผมอะไม่อยากทำ ผับทำบาร์อะไรครับทำเป็นร้านอาหาร ย้ายที่ทำการใหม่นะครับเอเรียสิบเจ็ดไปที่ โคกหนองนา
ได้ไปอยู่โคกหนองนา
ชินโจครับบนเนื้อที่สิบกว่าไร่ครับ ตรงข้ามศาลปกครองหนึ่งกิโล อยู่ระหว่าง อ้อกุ้งเผากับ ตำโคราชทางเข้าตรงนั้นครับเข้าทางบ้านฝ้าย ก็ปีนี้ก็เดี๋ยวจะเข้าไปทำโคกก่อนครับแล้วก็ จะทำที่ขายกาแฟแล้วก็ที่ปิกนิกนะครับไปเป็นที่ของตัวเองครับ ที่ของพ่อจ่อยชัยดำรงหรือพ่อจ่อยแซ่เตียวนะครับก็ คุณตาของชินโจนะครับมรดกของชินโจขอบคุณพี่น้องนะครับที่ช่วยเหลือกันนะครับตอนนี้ที่ไปเนี่ยครับไปนั่ง นั่งดูบรรยากาศพวกไปนั่งดู ผ่อนคลายนะครับ
ครับ
พี่แดงก็ไม่เคยทิ้งผมแค่ยกหูโทรศัพท์สิบนาทีก็สิบนาทีจริงๆครับ พี่ทองแดง Motocross นะครับ ฝากไว้คนนี้ ท่านมีงานกึ่งมีงานดัดมีงานอะไรก็แต่ตอนนี้งานทำไม่ทันครับ เครื่องจักรนะครับติดต่อผมมานะครับ นี่ไม่ได้ถ่ายพี่ หลายเดือนแล้วตั้งแต่ Motocross แต่ว่าเดี๋ยวชินโจสุขภาพแข็งแรงช่วงนี้เดี๋ยวก็ไปขับออกกำลังกายเหมือนเดิม
ครับ
เสียแทนรถเสียแทนก็ ว่าจะขายก็คงไม่ขายเพราะว่าถ้าขายก็แพงเหลือเกิน
ครับ
หลักหลายแสนนะครับ ก็ไม่มีปัญญานะ มันแพงมากก็ขับของเก่าไปก่อนนะครับ ซื้อก็ประมาณแต่งนู่นแต่งนี่ก็หลักครึ่งล้านนะครับรถ Motocross ไม่ใช่ถูกๆนะครับท่านผู้ชมมือสองก็ไม่ได้พบกันคลิปต่อไปคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ